ขาหนีบขาครับอันนั้นหนีบขา นี่เรามา ส่งเป็ดที่ขามสแกแสงบ้านยังครับเนี่ย
บ้านโนนมะเกลือ
บ้านโนนมะเกลือ
โนนมะเกลือตำบล
โนนมะเกลือตำบลหนองหัวฟาน
หนองหัวฟาน ตำบลหนองหัวฟานอำเภอขามสแกแสง
จ้ะ
โคราชเนาะนครราชสีมา
โคราชโคราช
นี่ครับ จังสี่เป็ดอะเวลามันอยู่จังสี่เห็นบ่ เวลาเขาอยากเห็นไปพุ่นนี่ครับคอกอยู่นู่นนะครับลูกค้าจะให้ผมถอยไปถึงนู่นเลยผมเลยบอกว่าไม่ถอยหรอกเนาะเดี๋ยวถ้าเกิด เอียงมาเลยมาขี้เกียจหารถมาดึงขึ้นก็เลยนี่ครับเป็ดพอเวลาเราปล่อยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่แตกฝูงนะครับมันจะตื่นบินอะไรจริงนะแล้วมันก็จะไปก่อกลุ่มกันอย่างนี้นะครับพี่น้อง FC นะครับพอเวลานั้นเสร็จเราก็ค่อยๆป้องนะครับ ป้องก็คือเดินถ้าเราจะให้แพงนู้นเราเดินดักมาทางนี้คือดักมาทางด้านนี้ก่อนเห็นไหมพอเขาหันหน้าไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆเดินไปตาม อยู่ห่างๆนะไม่ต้องเข้าใกล้พอตัวหน้าเบนไปทางนึงเราก็มาดักตัวหน้าอย่างนี้นะครับนี่มันก็จะไปทางนั้นละนะครับ ค่อยๆไล่ใจเย็นๆอย่าไปรีบนะครับ คือเป็ดอ่ะ มันมาเมื่อยละล่ะมันทรงหลายบอง ผมอยากให้มันลงน้ำก่อน
พอใจมันดีๆก่อน
ให้มันใจดีๆเล่นน้ำขึ้นมาสะบัดโตสะบัดตนนี่ยังยืนอยู่ข้างห้างก่อน แบบนั้นก็คือไม่ได้ขาหักนะครับคือเหยียบกันมานะครับจะมีตัวหนึ่งที่นอนอยู่นะคือโดนเหยียบมานะครับเพราะเข่งหนึ่งเราใส่15ตัวถ้าหักนี่ขาจะลากเลยนะครับ ก็จะค่อยๆไปอย่างนี้อีกสักระยะหนึ่งนะครับปรับสภาพได้หายเหนื่อยหายนั่น ประมาณสัก3 อาทิตย์ก็เริ่มไข่แล้วนะใครอยากได้ไข่เป็ดก็โทรมาที่นี่อยู่แถวละแวกบ้าน โนนมะเกลือเนาะ
ครับ
แล้วก็ตำบลหนองหัวฟานอำเภอ ขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับโทรมาที่นี่ผมขอเบอร์นะ
เบอร์
093
093
080
080
3831
3831นะครับใครที่อยู่ตามละแวกนี้นะครับทำเลที่เหมาะมากแต่ มันแห้งไปหน่อยเนาะ มันแห้งเร็ว
น้ำโซล่า
โอ้
แผงโซลาร์เซลล์
ครับน้ำมันแห้งไปเร็วทำเป็นตอน
ฉันโลกโบใหม่ดา
ครับถ้าเกิดไอ้นั่นปล่อยมันกินนี่แล้วเฟี้ยงเก็บแล้วไป
จ้ะ
ปล่อยควายอยู่มาคือปล่อยงัว
ย่า
ปล่อยงัวแต่ว่ามีแต่งัวเจ้าของแล้ว
โอ้
หัวสามตัว
เนี่ยเมื่อแรกยังไงเขาก็เลยมั่งให้มันลงน้ำก่อนสิ
ครับ
จ้ะ
นั่นก็ได้เดี๋ยวก็ค่อยป้อง
เสื้อเรามันบ่เนี่ย เสื้อเรามัน
ป้องได้ป้อง
บ่ยากกันบ่
ครับบ่ยากบ่ยาก
บ่ไปเข้าไปอะไรลงน้ำก่อนข้าวหนึ่งปะ
ครับ
มันคือเริ่มแรกกันอย่ามันหนีกันบ่ครับคือจังไหน
คือย่าน
ย่านกลัวไป
มันที่แตกฝูงออก
มันบ่แตกคือมันก่อกลุ่มกันทั้งสี่เห็นเราแล้วครับเนาะ
ครับครับ
นี่นะครับก็คือลูกค้ากลัวนะครับ แต่ตรงเนี้ยมีร่องน้ำผมอยากจะปล่อยมาตั้งแต่นู่นเลยนะครับตั้งแต่นู่นแล้วค่อยๆไล่ให้เขาเดินข้ามมา แต่ผมก็ไม่ได้ถามว่าน้ำได้ใช้อะไรหรือเปล่านะครับบางทีก็ บ่ได้ใส่อย่างนั้นครับลงได้เห็นบ่
เลี้ยงปลาแต่ว่าปลากับว่าได้ขุนแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
มีปลาน้อยปลานิดกับ
เนี่ยพอแต่มันมันอยู่สิมันลงไปเล่นกินหอยกินยังแป๊บหนึ่งแล้วมันจังได้ขึ้นมาครับเจ้าปล่อยออกมากินข้างนอกก็เด้อบ่ต้องขังไว้หันเด้อ มันง่ายๆเองดอกบ่ไปใส่ดอกกันแต่หมาแนวเดียว เห็นบ่เนี่ยมันบ่ได้หากันบ่เห็นบ่เห็นอยู่เนาะ ลงไปลุกลงไป ถ้าลงตัวหนึ่งแล้วก็ลงตามกันหมดนะครับ ไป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 ลูกไปไปไป ลงแล้ว นี่คือมันอยู่ในกล่องเหรอมันหิวน้ำมาแห้งเหรอ อยู่ห่างมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันลงครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ลงนะครับ ขึ้นเพื่อความตกใจเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะตอนนี้ลงตอนนี้แล้วก็ปกติแล้วนะครับตอนนี้หยุดตกใจแล้ว นี่นะครับพี่น้อง FC ใครที่ดูอยู่ก็ใช้เทคนิคนิดนึงนะอย่างผมนี่คือผม อยู่กับเขา ทั้งวี่ทั้งวันนะอยู่กับเป็ดตลอดก็พอที่จะรู้นะครับ แบบนี้ก็คือตื่นนิดนึงตื่นนิดนึงเดี๋ยวก็ลงเหมือนเดิมนะครับเพราะตอนนี้หิวน้ำมาก หิวน้ำมากแล้วก็อยากเล่นน้ำมาเต็มที่แล้ว คือวันนี้รถเราเบรกแตกนะครับได้เสียเวลาทำเบรกนานหน่อย ลองน้ำคือดีแท้ มีหอยหลายบ่ครับ
มีหอยเชอรี่หอยอย่างเดี๋ยวผมกับ วานเอาลงเรื่อยคือกัน
โอ้ดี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  นี่แหละครับบ่ไปใส่บ่แตกบ่ตื่นบ่ใส่บ่ต้องไปซีเรียสกับมันเลย
หอยเชอ
พอแต่เล่นน้ำเล่นยังแล้วก็สิมายืนสวัสดขนไส้ขน
ปลากับปลาน้อยก็โยนเอา ดักไฟมาก็ปล่อยลงไปเพียได้เลี้ยงเป็ดก็เล้ย
โอ ครับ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 
เอาปล่อยลงไปกินมัน
เห็นไหมครับมันคือมันขึ้นไปแล้วมันไม่มีมันฝั่งนู้นไม่มีน้ำมันก็ต้องลงฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะตอนนี้มันหิวน้ำมากกว่าหิวข้าว <laughs> นี่นะครับคอกเล้า ตรงนอนน่าจะกันหมาได้พอสมควรเนาะแต่ตรงด้านนอกนี้ ถ้าเกิด รับตาคนนี่ก็คือจะต้องขังเขาคอกมาป่าเนาะ
ครับ
พอผมยันคือไม่อยากให้ลูกค้าผมพลาดนะครับถ้าลูกค้าไม่พลาดแป๊บเดียวก็ได้คืนนะครับแป๊บเดียวก็ได้คืนพอได้คืนแล้วก็มีแต่อยากจะขับขยับขยายทุกคนนะครับไม่มีใคร เศร้ามากนี่มือละ3 แผง3 แผงนี่ก็ จังไรกับบ่พ่อ มันเห็นว่าอ๋อมันคือสีดีอยู่กับสีทั้งเพิ่มอีกแม่นเนาะครับ
ก็นั่นเด้ถ้ามันดีลองเบิ่ง
ที่สั่งอยู่แล้วแหละจ้ะแต่ว่าร้องก่อนขอร้อง
อันนี้คือร่องก่อนนะครับเนาะจังไรก็คิดว่าสีเพิ่มอยู่แล้วเนาะ
คิดว่าไม่ได้ทำอะไรก็ต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยง
นี่แหละผมบอกเลยนะครับทุกคนนะใครที่สั่งเป็ดไปลองนะครับคือมันเหมือนกับ เฮ็ดหน่อยๆคือสีรวยดีไหม
พยายามศึกษาเรื่อย
ครับ
อยู่ไร่อยู่นามันไม่มีอะไรที่ทำแล้วก็
มันกับพ่อมีได้อยู่ครับได้เร็วกว่างัวได้เร็วกว่าควายอยู่อันเป็ดเนี่ย
เลี้ยงหมูก็ขาดเมื่อเราเด้อ
<laughs> เจอทุกคนเนาะหมูเนาะโอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้เป็ดรับตาไปแล้วนะครับ ใครมีอะไรก็อยากได้เป็ดสาวก็โทรมาแล้วกัน 087-228-2121 นะครับคอกเราไม่ต้องทำดีเก็บเงินไปซื้ออาหารให้มันกินนะครับ ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ